这个是巴拉万小姐的护照，买票了，现在火车票都变成这样了。อันนี้รถไฟฟ้ารถไฟรถไฟอันนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปอำเภอจางอู่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามี วันนี้เราก็จะกลับ แบบชนบทอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาที่สถานี shenyang จ้านนะคะ เพราะว่าเราต้องมาซื้อตั๋ว เพราะว่า รู้สึกว่าชาวต่างชาติอะถ้าครั้งแรกยังไม่เคยซื้อตั๋ว ที่เขาเรียกอะไรที่สถานีอ่ะ ก็ต้อง มาซื้อก่อนแล้วครั้งต่อไปก็สามารถซื้อที่ในออนไลน์ได้ค่ะ แล้วค่อยมาแลก ticket ที่นี่ไหนขอดูตั๋วหน่อย อันนี้ตั๋วตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะ
ตัว
อันนี้เราจะนั่งรถไฟใช่ไหม
รถไฟใช่รถไฟ
รถไฟไปจางอู่
อันนี้สงชุม
กี่ชั่วโมงนะ
สงชุม
เราจะนั่งรถไฟกันไป2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะถึงบ้านของเขา
ไป ไป
ไป เดี๋ยวเรา
เราไป นั่งรถไฟรถไฟ
ไปที่ ชานชาลาด้านในกัน ที่นี่แบบว่าประชากรเยอะนะคะ เวลาซื้อตั๋วอะไรส่วนใหญ่เขาจะซื้อที่ในออนไลน์ แต่ว่าบางคนเหมือนซื้อออนไลน์ไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็จะมาซื้อที่สถานีมาซื้อล่วงหน้า ไหนไปทางไหน
ไปทางนี้ ออกไป
ออกไปด้านนอก
ออกไปข้างนอก
อันนี้เหรอ เราต้องไปตรงนี้เหรอ
ไป
ฮะ นู่น เดี๋ยวเราต้องเดินไปฝั่งนู้นนะคะ เพื่อนๆ คนอื่นที่เคยมาเที่ยว shenyang ก็น่าจะแบบรู้อยู่แล้วแหละว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนเราก็ต้องมาที่แบบสถานี shenyang จ้านนะคะ ถ้าแบบว่าชอบนั่งรถไฟเที่ยวใช่ไหม เธอชอบนั่งรถไฟไหม
นั่งรถไฟไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ เราชอบนั่งรถไฟมาก
ไม่ลง
เพราะว่ามันได้ดูแบบว่าบรรยากาศข้างทางอะไรเงี้ย ช่วงนี้ที่จีนก็แบบว่าเข้าหน้าร้อนแล้ว คือแบบร้อนมากแล้วก็ดูหน้าสิ แต่ว่าท้องฟ้าแบบแจ่มใสมาก
ไปทางนี้
ไปทาง นี่ของวอเหรอ เดี๋ยวเราต้องแบบไป สแกนตั๋วเข้าด้านในคะ
排队，看中国人挺有秩序吧。
แล้วเราก็มาต่อแถวนะคะ เราก็ต้องแบบว่าเข้าไปด้านในเหมือนเข้าเกตในสนามบิน เขาก็ต้องแบบตรวจเช็คสิ่งของของเราใช่ไหมว่า มีสิ่งของต้องห้ามที่แบบว่า ห้ามนำขึ้นเข้าไปข้างในหรือเปล่า ออกไปเร็วอ้วน อันนี้อร่อยนะทุกคน เราแนะนำ
国立城，
ใช่
金车国立城，
ที่นี่เรามีความรู้สึกว่าจะอร่อยกว่าที่ไทย เอาน้ำไหม
好吧，没有没有。
水ไหม
啊，这个酒，这种酒其实给他们买，这种是 shenyang 的酒，
shenyang จิ๋วเหรอ
对，老龙头，shenyang 的。
ว่าเอาอะไรอีกไหมคาเฟ่白水要不？
白水有半瓶吗？
有喝吗？哦，火车上有水。
有热水，但不好。
酸奶เหรออ๋อ那天我拿了 Tower 那个
你喝了？
那天跟那个哥吃那个大呀大土鱼皮อ่ะไม่เอาไม่ใช่鱼皮ใช่หนังปลาอันนี้อร่อยไหม
多少钱？
โอ้ยกินไม่ได้แข็งอย่างนั้นอ่ะจี้ถุยอ่ะ
那它有袋没啊？1块钱，要吗？
买一个吧。
拿袋装这个，这边袋1块钱，还行。够了吗？不是，装那里了，把那个装那里装了吗？
รู้แล้วรู้อะไรตะกี้เราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่คุณคนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบการเดินทางสำหรับแบบว่าเดินทางด้วยรถไฟใช่ไหมก็เดินทางไม่ยากค่ะ เพื่อนๆก็สามารถแบบว่าเข้ามาในเกตแล้วใช่ไหมก็ดูที่หน้าจออะว่าเหมือนคล้ายๆขึ้นเครื่องบินนั่นแหละ มันจะมีแบบว่าไฟเลขขบวนรถไฟว่าเราจะต้องนั่ง <laughs> ไปขึ้นรถเวลาไหนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าเราต้องมานั่งที่ช่องไหนเหมือนแบบเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะมี 16 17B 16B ตรงนู้น 15B 14 อะไรเงี้ยก็เพื่อนๆสามารถติดต่อที่ information ได้เพราะว่าเดี๋ยวพนักงานเขาจะช่วยเราดูใน ticket ใช่ไหมแล้วใน ticket มันจะเขียน flight มันจะเขียน number ที่เราจะเดินทางแล้วเขาก็จะเช็คให้เราพอเช็คเสร็จแล้วเขาก็จะบอกเราว่า อยู่ช่องไหนเราก็เดินมานั่งที่ตามช่องนั้นแล้วเราก็ พยายามดูเวลาหน่อยนะคะเพราะว่าที่นี่ที่จีนก็คือเขาจะแบบ ตรงต่อเวลามากก็คือ พลาดขบวนนี้แล้วก็คือพลาดเลยก็คือต้องไปซื้อ ticket ใหม่หรือว่าต้องแบบติดต่อพนักงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะตรงเวลาค่ะขบวนรถไฟที่นี่ตรงเวลามากเราต้องแบบว่ากระตือรือร้นกระพือหูของตัวเองไว้ตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบว่าถ้าสมมุติเรากลัวใช่ไหมว่าเราจะแบบว่า ไปยืนต่อแถวแลก ticket เข้าข้างในไม่ทันอ่ะเราก็ฟังคำว่าเจียนเพี้ยวนะคะนั่นก็คือคำว่า ดูหางตั๋วเจียนตี้เพี้ยว จะแบบว่าได้ยินคำนี้บ่อย ชื่อเจียนเพี้ยว เรากำลังเดินไปที่ช่อง 18A นะคะเพื่อจะทำการ เจียนเพี้ยว
ไป检票，检票这。
เห็นไหม เขาจะประกาศให้เราเดินไปใช่ไหมเราก็จะ ต้องเดินไปต่อแถวนะคะเพราะว่าห้ามสายเด็ดขาดรถไฟที่นี่คือตรงต่อเวลามาก ตะกี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในแล้วแต่ว่าสำหรับที่แบบว่าเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมเราต้องเดินไปที่ช่องที่มีพนักงานอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่มีบัตรประชาชนเพราะว่าสำหรับคนจีนอ่ะเขาจะใช้บัตรประชาชนสำหรับแตะแล้วก็ดูตั๋ว ได้เลยแต่สำหรับชาวต่างชาติต้องเดินไปหาพนักงานนะคะเดี๋ยวเขาจะช่วยเราทำเอง เนาะ เราไปทางนู้นเหรอ ของเรา ขบวนรถที่ 13 นะคะเราก็ต้องดู เห็นไหมมันจะเขียนไว้
要的，然后。
มันจะเขียนไว้9 10 11 12 13ของเราจะอยู่ตรงนู้นเลย ก็ถ้าเพื่อนๆมีเวลาทันนะคะ ก็เดินไปที่ช่องขบวนของตัวเอง แต่ว่าถ้าขึ้นไม่ทันจริง ๆ ก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ขึ้นแบบทันช่องไหนก็ขึ้นช่องนั้นได้เลย แล้วเราก็ค่อยเดินไปที่ขบวนที่เราจะนั่ง แล้วก็หาที่นั่งเอา ใช่ไหม
ไป13เนาะ13 13
อันนี้ขบวนที่10 11ของเราขบวนที่13แล้วก็ที่นั่งของเราจะเป็น อันนี้ขบวน13ที่นั่ง091นะคะ นี่มันจะมีห้องแบบว่าขบวนสำหรับทานข้าวด้วยนะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนรถไฟเรียบร้อยแล้ว ขบวนที่เรานั่งใช่ไหมว่ารอบนี้เราก็จะซื้อแบบเหมือนตั๋วเขาเรียกอะไรอะตั๋วแบบที่นั่งปกติอะค่ะ ที่ไม่ใช่ตู้นอนใช่ไหมเป็นรถไฟขบวนที่นั่งธรรมดา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ชอบแบบนั่งรถไฟเที่ยวแบบนี้มันสนุกดีแล้วก็แบบว่าได้คุยกับคนข้างๆด้วยในสุด
嗯，很多。
<laughs> ใช่ ก็รถไฟที่นี่นะคะ เวลาคือตรงมากจริงๆ นี่ขบวนเรากำลังจะออกเดินทางแล้ว กำลังจะออกจากชานชาลาของสถานีshenyangนะคะ ตอนนี้ก็เห็นไหม เวลาเนี่ย
30
32 นาทีก็แบบเลทแบบช้าไป1นาที แต่ก็แบบเวลาก็ค่อนข้างแม่นยำนะคะตอนนี้เราก็ออกเดินทางแล้วนะคะ ก็ขบวนที่เรานั่งใช่ไหมก็คือเราต้องแชร์โต๊ะนะคะ เป็นแบบนี้ คือแชร์โต๊ะ คือฝั่งเราจะนั่งแบบว่า3คน
ก็กินข้าวสำคัญ
แล้วก็ฝั่งโน้นก็คือมี2คน แต่ว่าที่นั่งก็คือแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่แบบพอนั่งได้ แต่ว่าก็แบบเขาเรียกอะไรพนักพิงไม่ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสภาพด้านนอกนะคะ ที่เราจะเจอเป็นไงบ้าง ฝั่งตรงนั้นนะคะ จะเป็นแบบไร่ข้าว เขาปลูกข้าว นี่นะคะ ด้านนอก เราก็จะได้เห็นวิวต่างๆ ที่แบบ ออกมาชานเมือง เขาก็จะมีการปลูกผัก ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าว ตอนนี้แบบใบไม้ก็เขียวขจีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงฤดูหนาว เขาก็จะแบบ เหมือนต้นไม้ตายอ่ะ เรากำลังจะถึงสถานีจางอู่แล้วค่ะ ทุกคนก็จะเตรียมตัวลงจากรถ ไปเราก็จะเตรียมตัว ลงจากรถเหมือนกัน หมดแล้วเหรอ เตรียมตัวลงจากรถนะคะทุกคน 欢迎欢迎 Welcome to จางอู่ เรามาถึงจางอู่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็นั่งรถใช่ไหม แล้วเราไปขึ้นรถใช่ไหม รถอยู่ไหนอะจูจูเชอร์เหรอ
我出这边。